สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ ไปจับของเล่นที่ร้านมือสองมานะก็จะเป็นตัวระบายความร้อนของการ์ดจอนะฮะตัวนี้จะเป็นการ์ดจอของ เอ ซี เอ็กซ์ นะฮะ สองจุดศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ฮะแต่ว่ามันจะมีแค่แผ่นระบายความร้อน heat sink ตัวนี้ของเขานะฮะที่มาพร้อมกับตัวพัดลมนะฮะ แต่ทีนี้ผมจะเอามาทำประโยชน์ก็คือ ผมจะเอาตัวพัดลมของเขาเนี่ยฮะมามาเป็นตัวระบายความร้อน ก็จะใช้เป็น พัดลมระบายคอมพิวเตอร์นะฮะโดยการใช้พัดลมของเขา นะครับตัว พัดลมมอเตอร์ของเขาตัวนี้ก็จะเป็น brushless motor นะฮะก็จะเป็น สองตัวเป็นเทอร์โบคู่นะฮะ แต่ปัญหาก็คือสายพวกนี้โดนตัดไปนะก็จะใช้การ อ่านตัว template ของเขานะฮะที่เขาจะมีบอกตรงนี้ แล้วก็ข้างในมันจะมีวงจรควบคุม มอเตอร์ของเขาเรียบร้อยแล้วก็คือตัว control นะฮะ ของ brushless นะฮะตัวนี้ แล้วทีนี้ปัญหาก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าสายตัวไหนเป็นบวกเป็นลบวิธีการเช็คข้างในมันก็จะมีบอก template มาข้างในว่าสายตัวไหนบวกตัวไหนลบอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูตัวนี้ตัวนี้ มันก็จะมี ตัวยากมาคือตัวนี้มันมาสาม สี่สาย ฝั่งนี้จะเป็นสามสายนะสังเกตนะสามสาย ตัวนี้จะเป็นสี่สาย สี่สายนี่ฮะหนึ่งสองสามสี่ทีนี้ผมจะเข้าไปดูว่าการต่อของสี่สายนั้น มันจะเป็นตัวไหนเป็นบวกเป็นลบอ่าเดี๋ยวเราก็จะมา ถอดกันโดยตัวนี้เนี่ยมันจะมีมอเอ่อ เขาเรียกว่าน็อตอยู่ทั้งหมดสามตัวที่อยู่ด้านในนะโดยการใช้ไขควงไขออกมา เนี่ยตัวนี้ฮะอันนี้ผมไขไปแล้วสองนะเหลือตัวนี้ตัวหนึ่ง ก็ถอดออกมาก็จะเป็นตึ้ง ก็ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นะตัวนี้คือมอเตอร์ brushless นะฮะที่เป็นตัวพัดลม ระบายความร้อนนะ ก็เขาจะมี template บอกเห็นไหมฮะ ดี ซี brushless fan นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ดี ซี สิบสองโวลต์นะฮะ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็กินประมาณครึ่งแอมป์นะฮะ เดี๋ยวผมจะถอดดูข้างในก็คือโดยการแกะไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วเข้าไปไล่สายว่าตัวไหนเป็นบวกเป็นลบซึ่งข้างในมันจะมี template บอกอีกทีนะฮะ ว่าตัวไหนบวกตัวไหนลบอ่าวิธีการแกะนะครับผมก็จะใช้วิธีการไขควงนะฮะแกะไอ้ตัวนี้ออกฮะตัวนี้ก็จะเป็น พลาสติกนะฮะ นี่นะฮะก็ แกะออกมาก็จะใช้ดึงตัวนี้ออกมาเลย นี่ฮะ ซึ่งข้อดีของตัวมอเตอร์ brushless แบบนี้นะฮะเขาจะมีชุด เอ่อ control มาให้เรียบร้อยแล้วเราเพียงแค่ไล่สายให้ถูกว่าตัวไหนบวกตัวไหนลบ วิธีการของผมนะฮะก็จะใช้วิธีการเอ่อเข้าไปดู template ตรงนี้ ข้างในตรงนี้นะฮะ มันจะมีบอกบวกลบ แล้วก็เป็นสวิตช์หรือเป็นเซ็นเซอร์ตัวจับความเร็วรอบนะฮะ เมื่อกี้ก็ผมก็ตัด ตัดตรงส่วนนี้ออกฮะ เพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าข้างในมันมี ให้ดูยังไงฮะ นี่ฮะ เราก็ไล่สายมาฮะ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่นะฮะ สี่เส้นนี้มันจะมีบอกตำแหน่งของสาย เห็นไหมนะฮะ เห็นเครื่องหมายบวก อันนี้เครื่องหมายลบนะฮะ แล้วก็จะไปเป็นสวิตช์นะฮะ เป็น S แต่ตัวข้างในอีกตัวนึงผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า มันคือตำแหน่งอะไร แต่ผมจะเน้นก็คือการใช้ ขั้วบวกขั้วลบแค่นั้นเองฮะ ก็คือบอกตำแหน่งของกระแส ที่กระแสไฟ ดี ซี ที่เขาใช้นะฮะ ก็จะเป็นบวกกับลบสองตำแหน่งนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย สายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นขั้วลบนะฮะ สายสองก็จะเป็นขั้วบวก อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองต่อ แบตเตอรี่กันดูว่า จะทำงานไหมอ่าครับ อันนี้เราก็ต่อไฟเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ผมก็ใช้วิธีการ แจ็คตัวนี้นะ อันนี้ผมก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะ ซึ่งสามารถปรับโวลต์ได้นะฮะ โดยข้างหลังเนี่ย ผมใช้ไฟที่ สิบสอง โวลต์นะฮะ ตัวนี้ก็ประมาณไม่ถึงแอมป์ ฮะ เอาครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบนะ ดูพัดลมนะ สิบสอง โวลต์ <laughs> นี่ฮะ ก็พัดลมก็ทำงานนะฮะ ก็จะใส่เข้าไปในเคสของของเขานะฮะ เพื่อจะได้ควบคุมง่ายๆหน่อย ผมก็ต่อเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ลมจะแรงไหม ไปครับ ชมผมรับชมนะฮะ พร้อมกัน เก้า โวลต์ นี่ฮะ อื้อหือ ลมแรงเชียวนะครับ ก็ถือว่าลมแรงอยู่ สิบ อันนี้เป็น เก้า โวลต์ฮะ ถ้าปรับเป็น สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวดูนะฮะ ลักษณะลม ดูนะฮะ นี่เป็นไงครับ สิบสอง โวลต์ แรงฉูดเลย อื้อหือ เย็นครับ เย็น โอเค ใช้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ครบวงจรเป็น สิบสอง โวลต์ สองตัว เอาครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์ก็จะเป็นพวกสายไฟแจ็คนะฮะ ที่เป็นเบ้าเสียบ ประมาณนี้ แล้วก็ตัว ตัว สายรัดท่อ เขาเรียกว่าท่อหดรัดสายไฟประมาณนั้นนะ ก็จะเป็น ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่เพื่อจะหุ้มสองตัวกับหนึ่งตัวที่เป็นต่อสายเดี่ยว ครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูโดยการใช้หัวแร้งแล้วก็ ตะกั่วในการบัดจีนะฮะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของคนที่ รู้อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ถึงจะทำได้ ที่ใครที่ไม่มีความรู้เลยก็เข้าไปดู YouTube หลายๆคลิปที่เขาบอกว่าเออเบื้องต้นของการ ใช้หัวแร้งอะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็ search เข้าไปดูได้เลย จากนั้นก็จะมีเยอะ โอเค เดี๋ยวครับอันดับแรกเราก็ ใช้หัวแรงนะครับ ในการ บัดจีสายตรงหัวสายก่อนฮะแล้วก็สวม สายท่อหดที่รัดสายไฟนะฮะแล้วก็พวกนี้ก็ใช้วิธีการเชื่อมตะกั่วให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาต่อพ่วงกันอย่างนี้นะฮะโอเคครับครับอันนี้เราก็เชื่อมเป็นมอเตอร์สองตัวนี้นะฮะเป็นสาย เดียวกันนะฮะก็บวกก็บวกลบก็ลบนะฮะ ครับอันนี้เราก็ต่อเสร็จสับเรียบร้อย อันนี้ก็สายหดผมใส่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะใช้ ไฟแช็กในการลนเพื่อหดให้สายมัน แนบสนิทมากกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะประกอบกับ heatsink อีกทีนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ โดยการใช้ ขั้วไฟเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ ทดสอบกัน มอเตอร์ทำงานเรียบร้อยครับผมโอเค ผ่านนะครับ โอเคครับ การต่อสำเร็จนะฮะเรียบร้อยนี่ครับ ลักษณะของเราต่อก็กลายเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอาไว้ติด วางคอมพิวเตอร์ แล้วก็คอมพิวเตอร์วางตรงนี้นะฮะ ก็จะใช้เป็นตัวระบายความร้อนของ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ตของเรา ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือโปรเจกต์ทำเล่นๆนะฮะ เพื่อแต่ได้ผลจริง นี่ครับ Chef Lek DIY แล้วก็ช่อง ทำได้จริงครับผม ก็ประมาณนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ